สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูนายห้างเท้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์
สำหรับร้านเย็นตาโฟ ศาลาแดง 50 ปีแล้วนะครับ ประวัติความเป็นมาเนี่ยน่าสนใจมากครับ ก็คือแต่เดิมนั้นไม่ได้ทำเย็นตาโฟขาย คือเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ที่ทำก๋วยจั๊บน้ำใสขึ้นชื่อลือชามาก แต่ไหนแต่ไรนั้นก๋วยจั๊บที่กินอยู่เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น หรือที่เรียกว่าก๋วยจั๊บใช้เครื่องพะโล้แต่ร้านนี้เป็นร้านแรกที่คิดค้นทำก๋วยจั๊บน้ำใส เส้นก๋วยจั๊บเป็นเส้นที่ทานทีก็จะลวกที แล้วใช้พวกเครื่องในหมูมากมาย ต้มเครื่องไม่มีผงพะโล้ไม่มีพวกเครื่องยาจีน ฉะนั้นเมื่อ 50 กว่าปีที่ผ่านมา ร้านนี้จึงมีชื่อเรียกว่าก๋วยจั๊บน้ำใส ถนนสีลมโด่งดังมากครับเมื่อ 50-60 ปี หลังจากนั้นก็ถูกเวนคืนที่ก็เลยย้ายมาอยู่ที่หน้าโรงหนัง President ที่สี่แยกราชเทวี ขายดีอีกเช่นกันครับ ขายดีก็คือก๋วยจั๊บน้ำใส แต่ก็ถูกไล่ที่อีกครับ นั้นในขณะนี้เป็นรุ่นที่ 3 แต่เมื่อเขาย้ายร้านอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เพิ่มเมนูใหม่ ที่จำเป็นเพราะว่าไปขายในศูนย์การค้า ก็ในศูนย์ค้าก็ไม่ได้ให้ขาย ก๋วยจั๊บน้ำใสเสียดายมาก เมื่อไม่ให้ขายก๋วยจั๊บเขาก็ขายเย็นตาโฟ ซึ่งการทำเย็นตาโฟก็ต้องมีเครื่องเคราไม่แตกต่างอะไรกับก๋วยจั๊บแต่สำคัญก็คือน้ำเย็นตาโฟน้ำแดงเนี่ยครับเขาจะปรุงเป็นพิเศษ แล้วก็เครื่องเคราจากประสบการณ์ทำเย็นตาโฟเก่าๆของจีนแคะที่เรียกว่าเฮียนโทฟู เขาทำได้ดีมากครับ อร่อยมากจนคิดว่าจะต้องเป็นตำนานที่2รองมาจากรุ่นแรกที่ทำก๋วยจั๊บน้ำใสเมื่อ 50 กว่าปี ก็อีกไม่กี่ปีนะครับ เขาก็อาจจะเป็นตำนานเย็นตาโฟ น้ำแดงซึ่งไม่เหมือนใครครับ
สวัสดีครับ ผมบุญยกร ตันติศรีบูรณ์ เป็นรุ่นที่ 3 ของร้านศาลาแดง 50 ปี และร้านรสสยามนู้ดเดิ้ล ประวัติความเป็นมาของร้านคือ อากงผม ขายก๋วยจั๊บน้ำใสอยู่ย่านศาลาแดงเมื่อประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วครับ ขายแบบเป็น Family ครับ คืออากงเป็นคนหลักในการทำทุกอย่าง แล้วป๊ากับลูกๆก็ต้องช่วยหั่นเครื่องในช่วยเตรียมของช่วยอะไรครับ ซึ่งผมทันอยู่ เมนูที่อากงขายจุดเด่นก็คือก๋วยจั๊บน้ำใส แล้วก็เกาเหลาครับ คือก๋วยจั๊บน้ำใสนั้นคือจะเผ็ดพริกไทยมากขึ้นชื่อมากเลยครับ คือตอนนั้นผมไม่ชอบทานเลย เพราะว่าผมกินเผ็ดไม่ได้ครับ พอมาถึงรุ่นป๊า ก็คืออากงเข้าห้างสาขาแรกก็คือเดอะมอลล์รามคำแหง แล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งพอป๊ามาทำต่อ ป๊าก็เพิ่มอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาคือแบรนด์รสสยามนู้ดเดิ้ล แต่ว่าแบรนด์ศาลาแดงก็ยังอยู่นะครับ แบรนด์ศาลาแดงจะขายในตามโลตัส บิ๊กซี ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วนแบรนด์รสสยามนู้ดเดิ้ลนั้นจะขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เช่นเซ็นทรัลเวิลด์ เดอะมอลล์ แล้วก็ตามโรงพยาบาล โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลศิริราช เมนูจุดเด่นของที่ร้านก็คือเย็นตาโฟทรงเครื่อง คือเย็นตาโฟเรานั้นจะมีปลาหมึกกรอบด้วย แล้วก็มีลูกชิ้นหมูทอดกรอบ และน้ำเย็นตาโฟเราจะต่างจากร้านอื่นตรงที่ เย็นตาโฟเราจะไม่เผ็ด คือร้านทั่วๆไปอ่ะเย็นตาโฟก็จะใส่พริก แต่ของผมว่าเด็กทานได้ครับ จะออกรสชาติเปรี้ยวหวาน เมนูที่2นั้นคือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะน้ำใสนั้นก็คือถอดแบบมาจากเกาเหลา น้ำจะแบบจะใสๆกลมกล่อมจะร้อนมากครับ ส่วนลูกชิ้นแคะก็คือตัวลูกชิ้นน่ะจะมีความเหนียว ซึ่งเป็นลูกชิ้นแคะโบราณครับ ปั้นด้วยมือ จะมีเต้าหู้ขาวแล้วก็เต้าหู้เหลืองทอดด้วยครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเราจะมีปลา2อย่างนะครับ คือปลากลมกับปลาลักบี้ ซึ่งลูกชิ้นปลาที่ร้านเราจะไม่เหม็นคาว อันนี้คือผมการันตีได้ครับ เพราะว่าลูกชิ้นปลาเราทำเองครับ และอย่างสุดท้ายคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ด ทางร้านนั้นจะใช้ส่วนผสมของน้ำพริกเผา แล้วก็ถั่วป่นเป็นหลัก ต่างจากร้านอื่น เพราะว่าร้านอื่นเขาจะแบบเป็นน้ำใสใส่แค่พริกป่นใช่ป่ะครับ คือที่ร้านน่ะจะผสมกันก่อน แล้วค่อยเทเป็นน้ำต้มยำ ซึ่งมีความเข้มข้นมากครับ ถ้าสนใจจะมาทานร้านผมนะครับ ผมมี 40 กว่าสาขา ซึ่งหลักๆแล้วอยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เมกาบางนาก็มี แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต บิ๊กซีโลตัส แล้วก็โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลจุฬาครับ ตึกเบียร์การุณก็มีนะครับ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 083-877-3333 หรืออีเมลฝากอีเมลไว้ก็ได้นะครับ saladaeng_2004@hotmail.com สำหรับผมแล้วซึ่งรุ่นที่ 3 ผมคิดว่าผมอยากจะเปิดเป็นรีสอร์ทเพื่อที่จะได้รองรับลูกค้าที่มากขึ้น และก็สามารถเพิ่มเมนูที่หลากหลายได้มากกว่านี้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากขอฝากร้านผมไว้สำหรับผู้ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวให้ลองมาทานดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าร้านผมเปิดมา 3 รุ่นแล้ว ขอบคุณครับ